สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่รายการ The Minimalist's Diary พบกับเรื่องราวเรื่องเล่าของชาว Minimalist ในรอบสัปดาห์นี้นะคะทุกท่านยังอยู่กันกับ podcaster น้องหมีเจ้าเดิมนะคะแล้วสัปดาห์นี้เนี่ยเรามีเรื่องราวที่จะนำมาเล่าให้ทุกท่านฟังนะคะขึ้นหัวเรื่องเนี่ยท่านก็คงจะพอเดาได้แล้วเนอะว่าเราจะมาพูดถึงเรื่องอะไรแต่ว่าวันนี้เราอยากจะมาเล่าในมุมมองผ่านสายตาของเรานะคะคือในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยไปเจอบุคคล2ท่านนั่นก็คือคนแรกคือน้อง CherprangBNK48 นะคะแล้วก็อีกท่านหนึ่งก็คือรองศาสตราจารย์ดร.ทวีธรรมลิมปานุภาพซึ่งท่านเป็นที่ปรึกษาของน้องเฌอปรางคือถ้าบอกว่าใครตามข่าวหรือว่าเป็นโอตะเนี่ยจริงๆแล้วอาจารย์ท่านนี้แหละค่ะก็คืออาจารย์ที่ publish paper ร่วมกับน้องเฌอปรางเนาะแล้วก็ paper เนี้ยได้ไป publish ใน journal นะระดับที่แบบเป็น international journal ชื่อดังต้องใช้คำนี้นะคะ เราก็ต้องบอกว่าจริงๆติดต่อกับทั้งอาจารย์แล้วก็ทีมงานของน้องเนี่ยมาเป็นระยะเวลาที่ยาวนานนะคะก็มีการเหมือนกับเราเป็นคนที่ operate นะคะการจัดกิจกรรมเนี่ยแล้วก็เอาน้องเหมือนกับมาเจอนะคะทีนี้ตอนที่ไปเจอกันครั้งแรกเนี่ยก็คือวันงานเลยนะคะคือนอกจากนั้นเนี่ยไม่ได้คุยไม่ได้ติดต่อกับใครนอกจากอาจารย์ที่ปรึกษาของน้องเนาะปรากฏว่าในตอนที่เข้าไปเจอนี่แอบอายนิดนึงเนื่องจากเราอ่ะเหมือนกับเป็นคนจัดงานปรากฏว่าเราไปสายนะคะแขกมารอก่อนก็คือทั้งสองท่านคือน้องจะเหมือนกับมีบุคลากรจากบริษัทเข้ามาด้วยเนาะพอโผล่เข้าไปปุ๊บนะคะสิ่งแรกเราก็ต้องเหมือนกับมาสายต้องทำแอปเนาะว่าเอาสวัสดีค่ะอะไรเงี้ยรีบแบบว่าทำตัวกลบเกลื่อนแล้วก็ขอโทษด้วยนะคะมาสายอะไรเงี้ยทั้งน้องทั้งอาจารย์ก็เฮฮามากนะคะก็คือเขาก็ไม่เป็นไรที่แบบต้องมานั่งรอก่อนที่งานหรือกิจกรรมที่เราจะให้น้องเขาทำเนี่ยเริ่มเนาะปรากฏว่าก็มีเวลามันมีเวลาเยอะมากอ่ะเราก็เลยได้นั่งคุยนะคะทั้งคุยตอนที่ทำงานด้วยกันนะคะก่อนที่งานจะเริ่มเนี่ยทำให้เราได้ข้อคิดอะไรเยอะมากนะคะอาจจะไปเน้นมากสักนิดนึงที่เรื่องอาจารย์ของน้องเนาะแต่ว่าเรามีข้อสังเกตเกี่ยวกับน้องเฌอปรางนะคะแล้วมันจะเกี่ยวข้องกับความเป็นมินิมอลิสต์บางอย่างนะคะคือถ้าเกิดใครได้อ่านเรื่องราวของหนังสือที่เขียนโดยคุณนิ้วกลมเนาะเรื่อง soft power ที่เกี่ยวกับเฌอปรางเนี่ยก็จะเห็นความเป็นตัวตนของน้องบางอย่างซึ่งจริงๆเนี่ยเหมือนกับเราทำการบ้านเพราะว่าเราต้องคุยกับน้องเนาะก็บอกว่าเอาจริงๆเนี่ยบางทีเรียกแทนตัวเองว่าอาจารย์มั่งฮะเรียกแทนตัวเองว่าพี่มั่งตลกมากเลยแล้วน้องก็จะเรียกแทนตัวเองว่าหนูนะเฌอปรางก็บอกว่าเนี่ยอ่านเรื่องของน้องแล้วนะก็รู้สึกว่าใน soft power เนี่ยค่อนข้างมีการเปิดเผยเนื้อหาที่สำคัญซึ่งเป็นเรื่องส่วนตัวนะคะคือเหมือนน้องเขาก็พูดประมาณว่าจริงๆแล้วเขารู้สึกว่าเรื่องของเขาเนี่ยเขาไม่ได้รู้สึกว่าอยากจะปกปิดอะไรนะเหมือนกับความจริงมันคือความจริงลักษณะนี้แล้วกันเนาะแล้วเขาก็ไม่ได้มองว่ามันเป็นเรื่องส่วนตัวขนาดนั้นคือมันสามารถที่จะเป็นเรื่องที่ทุกคนรับรู้ได้นะคะอย่างเช่นเรื่องของคุณพ่อคุณแม่นะคะเรื่องของเหมือนกับว่าที่บ้านคุณพ่อทำงานอะไรนะคะเรื่องของเขาเองเนี่ยอย่างเช่นว่าเวลาเขาโกรธหรือหงุดหงิดนะในตอนที่มีช่วงที่เขารู้สึกว่าชีวิตมันพีคมากเนี่ยเขาแก้ไข ปัญหาความพีคในชีวิตเขาอย่างไรเนาะเราก็คุยไปเรื่อยนะคะแล้วก็เฌอปรางเนี่ยเขาก็จะมีการพูดอันนี้มันปรากฏอยู่ในหนังสือซึ่งเราสามารถเปิดเผยได้อยู่แล้วว่าส่วนหนึ่งที่เขาทำงานเนี่ยก็คือเขามีจุดประสงค์อย่างหนึ่งประการหนึ่งเลยนะก็คืออยากจะช่วยคุณแม่นะเพราะว่าคุณแม่เขาทำธุรกิจเนี่ยแล้วก็เหมือนจะธุรกิจล้มเนาะเชอก็เหมือนกับอยากจะเป็นส่วนหนึ่งละกันการทำงานชนิดนี้นะคะน่าจะได้เงินในความเชื่อของน้องคือว่าน่าจะได้เหมือนกับรายได้ที่ถ้าเมื่อเทียบกับเด็กอายุ 24 เนาะตอนนี้น้องอายุ 24 ถ้าไปเป็นมนุษย์ออฟฟิศเงินเดือนเนี่ยเทียบกับงานที่น้องทำตอนนี้งานลักษณะเช่นนี้นะคะน่าจะมีความเป็นไปได้มากกว่าที่ได้ผลตอบแทนที่ดีกว่านะแล้วก็จะได้ช่วยผ่อนช่วยเบาคุณแม่นะคะน้องไม่ได้มีความต้องการที่จะเป็นคนมีชื่อเสียงอันนี้เราพูดได้นะจากการที่เรานั่งคุยประมาณ 4-5 ชั่วโมงนะอาจจะเป็นเวลาที่ค่อนข้างสั้นเมื่อเทียบกับการที่คนบางคนรู้จักกับน้องมาทั้งชีวิตเนาะแต่ว่านี่เป็นข้อสังเกตของเรานะเธอไม่ต้องการมีชื่อเสียงเธอเป็นบุคคลคนหนึ่งที่วันเมื่อเธอตั้งใจที่จะทำอะไรแล้วเนี่ยเธอจะไปให้สุดเนาะอันนึงน้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราชอบนะคือเขายอมรับได้ในข้อที่เขารู้สึกว่าเป็นข้อเสียของตัวเองเขาบอกว่าตอนที่เขาเรียนอย่างโรงเรียนรุ่งอรุณนะคะซึ่งเป็นโรงเรียนทางเลือกเนี่ยเขาบอกเลยว่ารุ่งอรุณเนี่ยเก่งทางไหนแล้วมันทำให้เป็นประโยชน์ต่อเขาในช่วงที่เข้ามหาวิทยาลัยก็คือคณะวิทยาศาสตร์อินเตอร์เนาะมหาวิทยาลัยมหิดลน้องบอกว่าจริงๆแล้วโรงเรียนเนี่ยให้ทำโปรเจกต์ตลอดเวลานะคะจะไปทดลองนั่นไปทดลองนี่คิดโปรเจกต์ดังนั้นกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ในลักษณะเนี้ยมันทำให้น้องเขาสามารถที่จะพอเข้ามหาวิทยาลัยเนี่ยกระบวนการบางอย่างเนี่ยเด็กที่เรียนตามโรงเรียนทั่วไปนะอย่างเช่นสมมติเราเองเนี่ยจบโรงเรียนรัฐบาลก็ดีนะโรงเรียนเอกชนก็ดีเนี่ยเนื่องจากเราเรียนตามระบบมากจริงๆนะคะบางอย่างเนี่ยเวลาจะเริ่มต้นในกระบวนการทดลองการสร้างโปรเจกต์เนี่ยเราเองอาจจะไม่ได้มีความเชี่ยวชาญเทียบเท่ากับน้องที่เขาจบจากรุ่งอรุณเพราะเฌอปรางบอกว่าตลอดเวลาเธอต้องเหมือนกับมีการทำทดลองทำเป็นโปรเจกต์ตลอดเวลานะคะแล้วก็เหมือนกับลงพื้นที่ไปดูงานอะไรเงี้ยซึ่งรู้สึกจริงๆนะว่าเฮ้ยการเรียนโรงเรียนทางเลือกแบบนี้น่าสนใจดีนะคะแต่เชอก็บอกว่าเชอมีข้อเสียคือภาษาอังกฤษเชอไม่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษแต่เราก็รู้สึกว่าน้องมีความพยายามนะคะอันนี้เราอาจจะเห็นได้ว่าตามคือเราไม่ได้เป็นโอตานะนี่ต้องขอเกริ่นก่อนแต่ว่าชื่นชมจากใจจริงนะคะแต่ว่าถ้าคุณไปดูตามอะไรที่น้องโพสเนี่ยหลายๆครั้งน้องก็จะเริ่มใส่ภาษาอังกฤษเข้าไปค่อนข้างเยอะพอสมควรนะเพื่อว่าฐานแฟนเบสของน้องเนี่ยน่าจะมาจากหลากหลายประเทศซะแล้วนะคะจริงๆน้องไม่ได้ตั้งใจที่จะเรียนที่ประเทศไทยนะคะต้องเกริ่นไว้ก่อนซึ่งก็ยังคุยกันอยู่ว่าถ้าเกิดน้องไปเรียนต่างประเทศเนี่ยป่านนี้นี่เราคงจะไม่รู้จักแคปเชอร์นะไม่มีเฌอปรางแบบนี้นะน้องก็เล่าตั้งแต่ต้นว่าแบบจริงๆอ่ะอยากที่จะไปเรียนคือเขาสมัครไปละที่มหาวิทยาลัยโอซาก้านะซึ่งพอเราถามเหตุผลว่าทำไมต้องเป็นโอซาก้าเหมือนน้องจะตอบแบบค่อนข้างคลุมเครือนิดนึงหรือเราเองอะไรจำไม่ได้ว่าเอ๊ะทำไมเหมือนอาจจะเป็น by chance กันที่แบบไปเจอมหาวิทยาลัยนี้แล้วก็ไปถึงรอบสัมภาษณ์ซึ่งเราเข้าใจความรู้สึกนี้นะคือว่าการที่มันเข้าไปลึกถึงขนาดนั้นนะคนทุกคนนะขอย้ำไม่ว่าคุณจะ มีเงินไม่มีเงินที่จะเรียนต่อเนี่ยแบบถึงขั้นไปถึงขั้นนั้นแล้วเนี่ยมันมีความหวังทุกคนนะคะแล้วน้องก็เหมือนมีความรู้สึกว่าอกหักมาที่แบบเข้ามหาวิทยาลัยโอซาก้าไม่ได้น้องบอกว่าไปถึงเอาสัมภาษณ์ก็พูดตามตรงว่าถ้าได้รับคัดเลือกให้เข้าเรียนเนี่ยยังไงน้องต้องขออนุญาตขอทุนเพราะว่าที่บ้านเองคงจะไม่สามารถที่จะส่งให้น้องไปเรียนได้นะคะซึ่งช่วงเวลาที่คุณแม่น้องเนี่ยพูดถึงเรื่องการล้มของธุรกิจเนาะก็เป็นช่วงระหว่างที่เธอเข้าเรียนมหาวิทยาลัยนั่นแหละเราคิดว่ามันมีปัจจัยหลายๆอย่างที่ทำให้เด็กคนนี้รู้สึกว่าตัวเองจะต้องมีความรับผิดชอบในตัวเองเร็วกว่าเด็กคนอื่นๆเนาะคืออันนี้คำว่าเด็กคนอื่นๆเนี่ยอาจจะพูดในแง่นึงที่ว่าหลายคนอาจจะบอกว่าโอ๊ยระดับมหาลัยหรือก่อนหน้านั้นหนูก็ช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำงานช่วยแบ่งเบาภาระนะคะแต่เราพูดถึงเรื่องราวของคนคนหนึ่งแล้วกันที่เรารู้สึกว่าเอ้ยจริงๆก็เร็วนะพอปีหนึ่งปุ๊บเนี่ยเฌอปรางเองก็เริ่มที่จะเข้ามาแล้วก็หางานในระดับมหาวิทยาลัยทำนะคะเธอเองเนี่ยอันนี้เป็นสิ่งที่น่าสนใจก็คือว่าหลายคนก็อาจจะเลือกเป็นแบบงานบริการหรือว่าอื่นๆเนาะมันมีงานหลากหลายแบบสอนพิเศษอะไรเงี้ยแต่เธอก็เลือกที่จะเป็นเหมือนกับ RA ให้กับอาจารย์นะก็เป็น Research Assistant ซึ่งเธอบอกว่าเอาจริงๆมันเป็นงานที่เธอชอบอ่ะคือเธอเองเป็นคนชอบการทดลองนะคะหลายคนเนี่ยอาจจะแบบทดลองแล้วพอมันการทดลองมันล้มเหลวอ่ะก็จะรู้สึก fail ไปเลยแล้วก็รู้สึกไม่ enjoy กับงานแหละนะคะแล้วก็อาจจะรู้สึกว่าทำงานลักษณะนี้ไม่ได้แต่เฌอปรางไม่ใช่คนเช่นนั้นนะคะอาจารย์ของน้องเองเนี่ยคือเนื่องจากเป็นคู่ที่แบบเข้ากันได้ดีมากนะเพราะว่าอาจารย์ทวีธรรมเองเนี่ยท่านก็เป็นคนที่ทำงานหนักมากนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเขาอยู่ด้วยกันเนี่ยบางทีเขาทดลองกันถึง 4-5 ทุ่มนะเชอบอกว่า fail แล้ว fail อีกไม่เป็นไรทำใหม่นะคะสายตาที่น้องเล่าว่าแบบมันล้มเนี่ยมันไม่ได้สายตาของคนเหนื่อยนะจะบ้าตายนะคะนี่พูดตามตรงจะบ้าตายคือว่าฟังคนมี passion 2คนเกี่ยวกับเรื่องวิทยาศาสตร์ซึ่งเราไม่รู้เรื่องเลยเนี่ยมานั่งคุยกันพูดเรื่องอะตอมพูดเรื่องอะไรเงี้ยเราก็แบบโหมันมีคนที่แบบอินกับเรื่องนี้จริงๆด้วยเนาะนะคะแล้วก็พอหันมาถามอาจารย์ของน้องเนี่ยว่ารู้จักกับน้องก็คือเป็นแบบ research assistant ให้อาจารย์นะเนาะอาจารย์ก็เล่าว่าจริงๆแล้วท่านทำงาน7วันเรียนจบด็อกเตอร์ตั้งแต่อายุ24นะเรียนฟังแล้วแบบตกใจมากคือแบบว่า พอจบปริญญาตรีปุ๊บนะคะก็เหมือนกับได้ apply ไปที่มหาวิทยาลัย ANU เข้าใจว่าคือได้รับทุนกับรัฐบาลไทยเนาะอันนี้ไม่ได้ถามแต่รู้แล้วว่าท่านได้ทุนอะไรสักทุนหนึ่งเนี่ย ANU ก็คือ Australian National University นะคะซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยคือจริงๆออสเตรเลียมีมหาวิทยาลัยดังเยอะนะแล้วเราก็จะสับสนว่าเราควรจะบอกว่าอันไหนเป็นระดับหนึ่งนะแต่ว่า ANU เนี่ยถ้าพูดถึงก็เหมือนกับเป็นระดับ top อยู่แล้วเนาะนอกจากนั้นก็อาจจะมีU of Canberra นะคะจริงๆ Sydney U หลังๆก็คือมาแรงมากแบบ top 20 ของโลกอย่าง QS World หรืออะไรประมาณนี้เขาก็จะบอกว่าจริงๆ Sydney U ก็มาแรงนะเอาเป็นว่าอาจารย์อยู่ในหนึ่งในมหาวิทยาลัยที่ top ของออสเตรเลียนะซึ่งข้อดีก็คือว่าทำให้อาจารย์จบเร็วเพราะว่าจบตรีปุ๊บเขาให้ไปเรียนปริญญาเอกเลยนะโดยข้ามแบบ pass ไม่ต้องเรียนปริญญาโทซึ่งมันทำได้เนาะส่วนใหญ่สายศิลป์เนี่ยนะคะแม้จะเรียกสายศิลป์ก็สายสังคมศาสตร์เนี่ยเขามักจะเราเห็นน้อยมากเอาเป็นว่าชีวิตนี้ยังไม่เคยเจอแล้วกันถ้ามีใครนะอธิบายให้ฟังทีว่ามันมีคนด้วยแบบที่พาสได้แต่ว่าส่วนใหญ่ถ้าไปเรียนด้านสังคมศาสตร์ทั้งหลายเนี่ยจะต้องเป็นตรีโทเอกนะคะแต่สายวิทย์เนี่ยเราเห็นคือมีมากกว่าเคสอาจารย์ทวีธรรมอะที่แบบจบตรีปุ๊บเรียนต่อเอกได้เลยเพราะว่าจริงๆถ้าพื้นฐานปริญญาตรีแน่นเนี่ยทางด้านการทำ research เนี่ยสามารถ continuing เนาะในการทำ research มันเป็น research อะที่ต้องเข้าห้องแลบเข้าอะไรถ้าคือคุณตรงนี้แข็งอยู่แล้วจริงๆทำต่อไปแล้วก็เป็นเหมือนกับหลักสูตรปริญญาเอกไปได้เลยนะคะซึ่งอาจารย์ก็บอกว่าตอนที่เรียนเอกเนี่ยเราก็ Amazing อีกนะเพราะเรียนว่าเรียนแบบอึดมากนะเจออาจารย์นี่คือตายไปเลยนะเอาเฉพาะตอนเรียนเนาะคืออาจารย์เล่าว่าอย่างตอนที่เรียนเนี่ยใช้เวลา3ปีในการจบปริญญาเอกเนาะแต่ว่าคือกว่าจะเหมือนกับวันที่ submit เนี่ย3ปีแล้วมันก็จะมีวันสอบนะคะแล้วมันก็จะมีวันที่แบบเหมือนจบรับปริญญาซึ่งก็เป็น period ที่ต่างกันแต่อาจารย์ท่านนับตั้งแต่วันที่ submit เนาะก็คือภายใน3ปีซึ่งถือว่าเร็วนะคะเพราะว่าโดยปกติเลยเอาแบบมาตรฐานคนไทยคนต่างชาติเนี่ยปริญญาเอกทั่วไปเอาแบบตามเกณฑ์เนี่ยจะ4ปีอเมริกานี่น่าจะส่วนหนึ่งอาจจะยาวนานกว่านี้นะคะอย่างอังกฤษเองเนี่ยก็มีกำหนดเหมือนกันว่าต้องเรียนให้จบภายใน8ปีนะคะแต่ว่าจริงๆหลักสูตรมันก็คือ 3-4 ปีนั่นแหละแต่ว่าคนส่วนมากเนี่ยมักจะไม่สามารถทำได้ในเวลา3ปีเป๊ะเนาะอย่างไรก็ตามอ่ะถือว่าอาจารย์คือจบเร็วนะคะและที่สำคัญคือจบตอนอายุ24นะคะเรานึกไม่ออกเลยว่าถ้า24แล้วแบบเฮ้ยตอนนั้นอะเหมือนกับเราเองยังเหมือนเพิ่งจบปริญญาโทมาสักพักอะไรอย่างเงี้ยยังแบบงงๆนะอาจารย์ก็จบด็อกเตอร์แล้วแล้วก็หลังจากนั้นก็เหมือนกับไปทำ postdoc นะคะหรือว่าถ้าเมืองไทยก็จะเรียกเหมือนแบบปริญญาหลังปริญญาเอกอะไรอย่างงี้เนาะแต่ว่าจริง postdoc อ่ะมันเกือบจะเป็นกึ่งๆอาชีพอยู่แล้วนะคะก็คือเหมือนกับทำ research ทำ project publish paper เนาะแล้วก็จริงๆถ้า postdoc ท่านไหนที่มีประสบการณ์เนี่ย 2-3 ปี publish งานดีๆสามารถเอาประสบการณ์ที่เป็น postdoc เนี่ยไปสมัครสอนยังมหาวิทยาลัยอื่นได้เลยคือส่วนหนึ่งอะค่ะเขามักจะไม่รับคนที่จบ PhD เนี่ยเข้ามาเป็นอาจารย์โดยทันทีดังนั้นมันเหมือนกับเป็นไฟล์บังคับอะอันนี้มันเรารู้สึกเองนะว่ามันคือการเหมือนฝึกงานสอนเนาะก็คือส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรานี่นะคะคือ PhD ปุ๊บนะคะแล้วก็ไป apply ไป postdoc ซึ่งไม่ใช่ PhD ทุกคนที่จะได้เป็น postdoc เพราะว่าเขาต้องดูอีกว่าคือมหาวิทยาลัยต้องจัดจ้างแหละการเป็น postdoc เนอะต้องดูว่าจริงๆคุณมี publication ไหมนะคะเพราะว่าหลายคนเนี่ยไม่มีอะไรเลยนะคะมีแต่ dissertation มีแต่ thesis แล้วแต่ประเทศเรียกเนาะคือมีแค่นั้นเพราะว่า บางคนคือมันโฟกัสมากอะจนกระทั่งเราไม่อยากจะไป publish paper หรืออะไรอย่างเงี้ยมีนะคะหรืออย่างมากอะอย่างส่วนตัวเนี่ยตอนที่เรียนเนี่ยไม่ได้ publish journal article ใดๆแต่ว่าเราไปเหมือนทำ conference paper นะคะเป็น proceeding เป็นอะไรว่าไปซึ่งจริงๆตรงนั้นเนี่ยถ้าตามหลักคนที่จะถูกจ้างเป็น postdoc เนี่ยมันควรจะมีการ publish แบบระดับ journal ขึ้นไปนะคะอย่างเพื่อนที่ได้งานเลยเป็นอาจารย์โดยที่ไม่ต้องผ่าน postdoc เนี่ยก็ publish 3 international journal papers นะคะซึ่งอย่างของอาจารย์เนี่ยพอจบก็เข้าใจแหละเขาคงคิดว่าท่านคงคิดว่าท่านจบเร็วก็เลยขอ postdoc ไปอีก2ปีเก็บเกี่ยวประสบการณ์จากต่างประเทศเนาะซึ่งเราก็ว่าดีเป็นเราก็ทำถ้าอายุน้อยขนาดนั้นนะคืออยู่แล้วคุ้มนะคะลากยาวเลยทีนี้แล้วท่านก็ค่อยกลับมาเหมือนกับสอนที่มหาวิทยาลัยมหิดลนะก็เข้าใจว่าถ้าเช่นนั้นคงเริ่มการสอนตั้งแต่อายุ26นะคะจนถึงปัจจุบันก็34แล้วก็2ปีกับ4เดือนเนี่ยท่านก็ขอผู้ช่วยศาสตราจารย์นะท่านก็เล่า struggle เหมือนกันตอนที่ขอตำแหน่งนะเพราะว่าคือเรื่องมันยาวมากแต่ท่านก็เล่าจริงๆท่านเล่าในที่สาธารณะด้วยว่านี่เป็นความเหมือนกับ the resilience ของท่านนะก็คือการที่แบบท่านค่อนข้างที่รู้สึก fail นิดนึงคือรอผลการเป็นผู้ช่วยศาสตราจารย์เนี่ยนานมากนะคะเหมือนกับรอ3ปีกว่าเขาจะแบบสรุปว่าตกลงท่านได้หรือไม่ได้ตำแหน่งซึ่งเราก็บอกว่าจริงๆอย่างนี้มันนานนะวงเล็บผิดปกติด้วยนะส่วนหนึ่งเนี่ยไม่ควรจะรอนานเกินปีนึงนะปีครึ่งอ่ะสุดๆนะคะแต่ว่าเราก็เห็นนะในชีวิตจริงที่แบบขอตำแหน่งแล้วรอนานมากนะคะซึ่งพอท่านอาจารย์ขอผู้ช่วยศาสตราจารย์ไปอีก3ปีให้หลังท่านก็ขอรองศาสตราจารย์ก็เป็นรองศาสตราจารย์ที่อายุน้อยมากนะคะถ้านับวันเวลาเขานับเนี่ยคือนับวันที่ยื่นขอตำแหน่งเนาะไม่ใช่วันที่บอกว่าได้นะก็นับวันที่ยื่นเนี่ยก็จะเป็นเหมือนกับได้เงินเดือนย้อนหลังด้วยนะก็ท่านเท่ากับว่าเป็นรองศาสตราจารย์ตอนอายุ32อ่ะซึ่งเราถือว่าเป็นหนึ่งในท็อปของประเทศอันนี้พูดได้เลยนะคะเพราะอยู่ในวงการเดียวกันก็อายุน้อยมากและยังคิดถามอาจารย์เขาต่อเลยว่าท่านอยากจะแบบสมัครต่อเลยไหมเป็นศาสตราจารย์แบบเนี่ยก่อน35หรือว่าอะไรลักษณะเนี่ยท่านก็บอกว่าตอนนี้ท่านเหมือนเฉยๆมากท่านบอกว่าโอเคพอเป็นศาสตราจารย์แล้วมันเหมือน requirement ในชีวิตเยอะท่านก็ไม่ได้รู้สึกต้องรีบเหมือนรองศาสตราจารย์นะคะเหมือนถ้าผศ.รศ.เนี่ยท่านรู้สึกว่ามันอาจจะต้องจำเป็นที่ต้องมีซึ่งเราก็พูดได้อีกเหมือนกันเพราะว่ามหาวิทยาลัยถ้าเป็นระดับอย่างธรรมศาสตร์เนี่ยอันนี้รู้ for fact นะคะแต่มหิดลนี่ไม่แน่ใจก็คือต้องได้รองศาสตราจารย์ถึงจะ safe zone อยู่ใน safe zone คือไม่ถูกให้เชิญออกนะคะและหลายมหาวิทยาลัยก็จะมี requirement ขั้นต่ำคือเป็นผู้ช่วยศาสตราจารย์เนาะเอาล่ะทั้งหมดทั้งมวลก็คือเล่าถึงความอัจฉริยะของท่านอาจารย์ของเฌอปรางเนาะแล้วก็กลายเป็นว่าเชอเนี่ยรู้จักทุกอย่างเกี่ยวกับอาจารย์คือเขาดูสนิทกันจริงๆนะไม่ได้พูดเล่นเพราะว่าเหมือนทำงานมาด้วยกันตลอด4ปีอาจารย์ก็บอกว่าจริงๆแล้วตอนที่เฌอปรางเนี่ยจะสมัคร BNK48 เนี่ยก็มาปรึกษาอาจารย์นะคะอาจารย์ก็บอกว่าผมก็แอบคิดนะว่าเขาเนี่ยมีโอกาสที่จะติดนะก็พอน้องได้เป็น BNK เนี่ยจริงๆยังต้องทำงานช่วยอาจารย์อยู่นะแม้กระทั่งเป็น BNK แล้วเนี่ยอาจารย์ก็บอกแต่ผมก็ผ่อนงานให้น้องเขาน้อยลงนะก็ยังคุยกันว่า ขำๆมาว่าเอ้ยเชอถ้าแบบเขาน้องเขาอยากเรียนต่อวันนี้ก็ถามว่าเชอแบบจริงๆอยากเรียนอะไรนะคะน้องก็บอกว่าหนูแบบจริงๆเหมือนน้องพูดนะว่าฟิสิกส์ไม่ใช่อะไรที่น้องถนัดมากแต่น้องก็ลองเรียนนะคะคือน้องเขาเรียนเคมีใช่ไหมแต่ว่าตอนนี้เขาอยากเรียนเคมีฟิสิกส์ร่วมกันนะในระดับปริญญาที่สูงขึ้นเราก็บอกเฮ้ยน้องเด็กคนนี้นะขออนุญาตเรียกเด็กคนนี้ชอบอะไรที่มัน challenge ตัวเองอะนะคะอันนี้น่าสนใจมากคือถ้าเป็นเราเราจะหลีกเลี่ยงอะไรที่เราไม่ถนัดกรุณาอย่าไปเรียนใช่ไหมแต่น้องก็รู้สึกว่าชอบลองนะคะคือเขามี target อะไรในชีวิตค่อนข้างเยอะเรารู้สึกว่าด้วยปัจจัยหลายอย่างอย่างหนึ่งก็คืออยากตอบแทนคุณแม่ก็คือต้องทำงานอะไรก็ตามที่อยากจะช่วยแบ่งเบาภาระคุณแม่ได้เนาะประการถัดไปคือเรารู้สึกว่าภายใต้ความเป็น BNK48 เนี่ยมันได้จำกัดบางอย่างในชีวิตของน้องคือเปิด opportunity เนี่ยเข้ามาหลากหลายแน่นอนนะได้ทำงานได้อะไรแต่ว่าชีวิตบางอย่างที่น้องอาจจะได้ enjoy มากกว่านี้นะในฐานะมนุษย์อย่างพวกเราก็คือว่าถ้าไม่ได้เป็นเซเลบแบบนี้คือเราตื่นเช้าเราจะไปเที่ยวไหนก็ได้เราจะไม่มีงานทุกวันนะน้องบอกว่าอย่างวันเนี้ยที่น้องมาเจอกับเราเนี่ยน้องก็รู้สึกว่าอย่างเงี้ยหนูโอเคเพราะว่ามีแค่งานเดียวแต่ช่วงพีคๆอ่ะอาจารย์หนูแบบ3งานต่อวันเนี่ยคือหนูจะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันเหนื่อยมากแล้วช่วงที่พีคที่สุดก็คืออยู่ในหนังสือ Soft Power นะคะแอบ spoil นิดนึงก็บอกว่าเป็นช่วงที่เธอทั้งทำเรื่องหนังด้วยแสดงหนังเนาะแล้วก็เรียนด้วยแล้ว BNK ด้วยเธอรู้สึกว่าตอนนั้นคือแบบมันสุดมากในชีวิตเธอแล้วเธอก็อินนะตอนคุยกันยังน้องยังบอกเลยว่าอินกับความเป็นพายอ่ะซึ่งเราไม่ค่อย get นะแต่ว่า ฟังแล้วก็น่าสนใจที่ว่าบางคนพอต้องทำความรู้จักกับตัวละครนะพายในหนังที่เธอเล่นเรื่อง Homestay เนาะพอมันอินมากๆอ่ะแล้วเหมือนมันซูมตัวเองแบบเข้าไปอยู่ในมุมของพายอ่ะน้องก็จะมีอาการคืออาจจะประสบกับสภาวะของความเครียดนะโดยที่อาจจะรู้ตัวหรือไม่เนาะแล้วก็แต่น้องบอกว่าเอาจริงๆแล้วพอสิ่งที่ได้จากการแสดงเนี่ยมันน่าสนใจมากแล้วเธอเองก็รู้สึกว่าเฮ้ยเหมือนกับเปิดอีกโลกนึงของเธอเพราะแต่เดิมเนี่ยเธอก็ยังเป็นคนพูดว่าเฮ้ยเอาจริงๆแล้ว BNK มันเปิดโอกาสให้คนอย่างเธอที่หนึ่งเธอบอกว่าเธอเต้นเธอร้องเพลงอะไรเนี่ยไม่ใช่ความถนัดของเธอเนาะเธอเข้ามาเพราะเธอแบบเธอชอบเรื่องอะไรเกี่ยวกับญี่ปุ่นใช่ไหมเธอก็จะมีไอดอลซึ่งเป็นเหมือนกับหนึ่งในวงพี่ BNK ของเธอเนี่ยเข้ามาเพราะอันนั้นแล้วเธอก็เป็นคนที่ชอบเรื่องคอสเพลย์ใช่ไหมคะเธอตัดชุดเองเพื่อความประหยัดอะไรอย่างเงี้ยคือมาทางรูทนั้นแต่ว่าในที่สุดแล้วเธอก็รู้สึกว่า BNK เปิดโอกาสให้เธอได้พบกับความพยายามเธอบอกว่าเธอไม่มายเลยนะถ้าแบบโลกออนไลน์สมมติวิจารณ์เธอเรื่องว่าเอ้ยทำไมร้องไม่เก่งอะไรเงี้ยเพราะเธอบอกเอ้าเธอยอมรับความเป็นจริงอะแต่ว่าจะขอบคุณมากเลยถ้าได้เห็นความพยายามของเธอว่าเฮ้ยจากจุดที่ เนี่ยเมื่อวานคือวันนี้ก็แค่เหมือนกับดีกว่าเมื่อวานนะคะแล้วก็ดูจากจุดที่แบบ first time ที่เธอมาเธออาจจะแบบร้องไม่ได้เลยแต่ตอนนี้เธอร้องดีขึ้นขนาดไหนเนาะแล้วก็จริงๆเธอ treat แฟนคลับเธอดีมากนะอันนี้เท่าที่ดูนะเพราะว่าอย่างงานหรือว่าอะไรเงี้ยเราก็จะเห็นสภาพว่าแฟนคลับเธอก็มาตลอดคือถ้าเป็นเราอะเราเอาพูดจริงนะเราจะไม่ได้อารมณ์ดีแบบเบอร์นั้นอะจะไม่ได้อารมณ์ดีแบบต้องโบกมือต้องอะไรตลอดเวลาเพราะเรารู้สึกว่าบางทีเราอาจจะโฟกัสกับเรื่องงานจนเราไม่ได้ใส่ใจคนรอบข้างแต่ว่า เชอเนี่ยเขาจะมีลักษณะการที่เขาต้องหันไปสบตาแฟนคลับเขาโบกมือ bye bye โอเคเข้าใจแหละว่าอันนึงมันเป็นงานแต่เรารู้สึกว่า genuinely เลยนะสิ่งที่เขาทำอ่ะมันคือส่วนที่มาจากธรรมชาติจริงๆนะคะถึงแม้ว่าเรารู้สึกว่าเขาน่าจะเหนื่อยนะกับการทำงานแต่วันที่เราเจอเนี่ยคือสามารถคุยสามารถเมาได้แล้วแบบเมาเรื่องอาจารย์เยอะมากนะอย่างเฮ้ยอาจารย์อะจริงๆแล้วท่านเป็นแบบตัวอย่าง minimalist แบบชนะเลิศมากต้องพูดอย่างนี้ <laughs> คือเราแบบพ่ายแพ้ไปเลยนะคะถ้าบอกว่ามาจัด minimalist เนี่ยเจออาจารย์ทวีธรรมนี่คือยิ่งกว่านะคือเชอบอกว่าอาจารย์ไม่ขับรถค่ะเนี่ยแล้วอาจารย์ก็ไม่ไปไหนนอกจากบ้านแล้วก็ออฟฟิศอาจารย์อยู่ที่ออฟฟิศตลอดเวลาแล้วเชอก็ทำหน้าแบบตลอดเวลาค่ะเราก็แบบ คืออาจารย์ทวีธรรมเล่าว่าตอนที่อยู่ PhD เนี่ยตอนที่เรียนเนี่ยท่านจะเหมือนนับเวลาเลยคือวันหนึ่งต้องอยู่ในออฟฟิศอยู่ในแลบอยู่ในของท่านเนี่ยทำงานไป12ชั่วโมงแล้วก็แบบ what นะคะคือนี่กว่าแบบคือ overload มากอะไรเงี้ยแต่ท่านบอกว่าพอมาอยู่มหาวิทยาลัยเป็นอาจารย์ก็ไม่ได้ทำถึงขั้นนั้นนะเพราะท่านจริงท่านก็มีครอบครัวแล้วเนาะแต่ว่าก็คือทำงาน7วันเราก็แบบหันหน้ามองกับน้องแล้วน้องก็บอกใช่ค่ะแล้วก็อาจารย์ไม่ได้ไปไหนนะก็คือเหมือนกับหนูก็เซอร์ไพรส์แบบอาจารย์เนี่ยเสื้อผ้าอะไรก็ไม่ได้ซื้อเองเนาะอาหารเนี่ยคือทุกอย่างที่จะประหยัดเวลาได้ท่านทำหมดเนาะแล้วก็ใช้เวลาทุกอย่างให้มันเป็นประโยชน์วงเล็บจริงๆเชอบอกว่าตอนอยู่ด้วยกันเวลาทำแบบอะไรเชอต้องเป็นคนพาอาจารย์ไปทานข้าวข้างนอกเพราะนั้นอาจารย์จะไม่รู้เลยว่าหน้ามหาวิทยาลัยมหิดลหลังมหาวิทยาลัยมหิดลมีร้านอะไรบ้างนะเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วช่วงกลางวันเนี่ยจริงๆอาจารย์จะเป็นคนหิ้วกล่องอาหารมาจากบ้านนะคะสมัยที่ยังไม่ได้มีครอบครัวนะคุณแม่ก็จะเป็นคนทำอาหารให้เป็นข้าวกล่องมาเหมือนคนญี่ปุ่นเลยพอวันเมื่อท่านแต่งงานภรรยาก็จะเป็นคนทำอาหารกล่องให้น่าจะเป็น tradition นะคะบางอย่างของที่บ้านของอาจารย์ซึ่งสำหรับเรานะมันทำให้ประหยัดเวลาไม่ใช่เกี่ยวกับเรื่องเงินอย่างเดียวนะประหยัดเวลามากนะก็คือเอาเวลาแบบกินข้าวเสร็จมาโฟกัสกับเรื่องงานต่อคือเราสังเกตแล้วแหละว่าอาจารย์น่าจะเป็นคนที่แบบทำงานเยอะเพราะว่าส่งอีเมล exchange กันไปกี่รอบอาจารย์ตอบเร็วมากเร็วแบบเร็วมากแล้วแม้กระทั่งเราส่งวันเสาร์อาทิตย์อาจารย์ก็ตอบอันนี้เป็นข้อสังเกตเราตั้งแต่แรกว่าจะต้องเป็นคนทำงานเยอะแล้วก็จริงพอมาถึงเจอตัวจริงเนาะแล้วปรากฏว่าอาจารย์ก็บอกว่าเนื่องจากทำงานที่มหิดลเนี่ยก็ไม่อยากจะเสียเวลากับการเดินทางอีกนะคะเราไม่รู้ว่าเป็นท่านท่านจะทำอย่างไรเนาะแต่อาจารย์ของเฌอปรางเนี่ยคือย้ายไปอยู่นะคะย้ายที่อยู่ไปอยู่ใกล้ๆกับมหิดลแล้วก็ห่างจากบ้านห่างจากมหาลัยเนี่ยประมาณ2กิโลท่านก็ใช้เหตุการณ์นี้ในการออกกำลังกายด้วยการเดินออกจากบ้านเดินไปกลับนะคะแล้วก็มีแค่บางวันที่ภรรยาจะมารับกลับหรืออะไรเงี้ยเพราะท่านบอกว่าท่านมีใบขับขี่นะแต่ท่านไม่ขับรถเองนะคะก็คือไม่ขับรถอะว่าง่ายๆก็คือเดินจากบ้านไปมหาลัยเดินไปกลับมันก็วันละ4กิโลก็คือเป็นการออกกำลังกายไปในตัวเนาะกับข้าวก็ทำไปทานเองนะคะแล้วก็การช้อปปิ้งนี่ไม่เลยไม่แบบไม่เลยนะเสื้อผ้านี่คือต้องให้คนอื่นซื้อให้อย่างเงี้ยแล้วก็เอาเวลาทั้งหมดไปตีพิมพ์นะคะ journal article ทั้งหลายซึ่งในปัจจุบันท่านน่าจะมีมากกว่า30 paper ขึ้นไปแล้วถือว่าเยอะมาก อันนี้พูดตามตรงแบบว่าจากใจของมนุษย์คนหนึ่งถึงมนุษย์คนหนึ่งคือ productive สุดๆไปเลยนะ ถ้าเกิดใครอยากจะเรียนรู้ทั้งเรื่องการแบบ how to be more productive เนี่ยต้องคุยกับอาจารย์ทวีธรรมเลยแนะนำแล้วท่านจะเป็นคนฉลาดนะคือหมายความว่าพอคุยไปรู้เลยว่านอกจากเรื่องงานท่านอ่านหนังสือเยอะมาก แล้วพอเรียนจบ PhD แล้วเนี่ยท่านเอาเวลาไปเรียนปริญญาตรีที่มสธ.อีก2ใบใบนึงเป็นเรื่องเกี่ยวกับการศึกษานั่นน่าจะคือคณะศึกษาศาสตร์อะไรประมาณนี้แล้วก็อีกใบนี่ไม่แน่ใจไปเรียนเกี่ยวกับอะไรนะแต่ว่าเหมือนกับสรุปแล้วท่านมี4ปริญญาปริญญาตรี3ใบ PhD อีกใบหนึ่งเนาะซึ่งใดๆเหล่านี้เรียนเพราะว่าอยากรู้เพราะว่าท่านต้องมาทำงานแบบขอทุนวิจัยอะไรเงี้ยบางอันท่านรู้สึกว่าเฮ้ยอยากรู้เพิ่มก็ไปเรียนปริญญาตรีอีกนะคะโอ้โหเป็นคนที่แบบรักในความรู้มากแล้วก็เวลาคุยกับเราเนี่ยท่านจะแบบอ้างอิงหนังสือที่เพิ่งอ่านมาตลอดแล้วก็อันนี้น่าสนใจนะท่านจะอ่านเท่าที่ฟังก็คือเฉพาะหนังสือภาษาอังกฤษไม่ต้องมาแบบแปลทีหลังก็คืออ่านตรงตัวไปเลยแล้วก็จะอ่านแต่หนังสือที่เป็นเชิงความรู้นะคะแต่ท่านเองก็จะเป็นไม่ได้อ่านเฉพาะหนังสือวิทยาศาสตร์ก็อ่านเป็นหนังสือประเภทให้ความรู้ใน non fiction อื่นๆนะซึ่งเรารู้สึกว่าถ้าเช่นนั้นบุคคลท่านนี้คือทำงาน7วันเวลาว่างของท่านคืออ่านหนังสือนะคะแล้วก็จริงๆท่านดูแบบเหมือนกับรักษาสุขภาพร่างกายได้ดีด้วยการออกกำลังกายด้วยการเดินไปกลับทุกวันเรารู้สึกว่าอย่างเงี้ยหลายคนอาจจะบอกว่ามันเป็นชีวิตที่แบบธรรมดาสามัญเหลือเกินนะคะแต่เราอยากจะบอกว่าเขา contribute อะไรให้กับโลกใบนี้เยอะนะในมุมของเราที่มองคือว่าอาจารย์เองก็จะมาถึงก็คุยเรื่องงานเลยบอกว่าเฮ้ยอยาก collab กับเราว่าเราจะร่วมงานกันได้ในประเด็นไหนนะท่านอยากจะทำวิจัยเรื่องนี้เรื่องนี้ท่านก็ไปมีเวลาเนาะก็คือเขียนขอทุนวิจัยนะซึ่งเราบอกเลยว่าถ้าโลกนี้มีคนอย่างอาจารย์ทวีธรรมอีกสักประมาณ100คนนะเอาเฉพาะในประเทศไทยเราอาจจะได้พัฒนาอะไรไปเยอะมากเพราะเป็นชีวิตที่ทุ่มเทให้กับงานนะเราเข้าใจว่าหลายคนอาจจะไม่พึงปรารถนาที่จะใช้ชีวิตแบบนี้เพราะรู้สึกว่ามันค่อนข้างตึงไปแต่เชื่อเถอะว่าตอนที่เราคุยกับท่านไม่มีโมเมนต์ไหนที่ท่านรู้สึกว่าเป็นเรื่อง suffer นี่คือความตั้งใจอย่างสุดซึ้งและความสุขของคนคนหนึ่งที่ได้ทำงานเพราะว่าจริงๆแล้วมันคือคำว่า grit นะคะคือเหมือนกับเป็น passion ที่รุนแรงและกล้าแบบรุนแรงกล้าแล้วก็อยากจะพยายามให้มันดีขึ้นแล้วคนเหล่านี้แหละค่ะเรามั่นใจเลยว่าท่านจะประสบความสำเร็จแน่นอนพอถามอาจารย์ย้อนกลับไปบอกแทงไปที่เฌอปรางว่าอาจารย์ถ้างั้นอาจารย์มองเห็นอะไรในตัวน้องที่เป็นจุดเด่นเหมือนกันเลยอาจารย์ว่าน้องเป็นคนมีความพยายามแล้วพอเราฟังจากเฌอก็จริงคือในแง่ว่าเฮ้ยถ้าเป็นเราเราทำ lab fail เนี่ยเรายอมแพ้ไปแล้วนะเราไม่อยู่ถึง 4-5 ทุ่มหรอกเราเป็น research assistant เราทำตามเวลาก็พอใช่ไหมเข้า8ออก5อะไรเงี้ย 8 to 5 แต่ว่าเชอไม่ใช่คนแบบนั้นจริงๆเธอก็ปรึกษาหลายคนในหลายๆเรื่องแต่ว่าเราเชื่อว่าอาจารย์กับเธอนี่มีความผูกพันน่ะในแง่ว่าต่อไปถ้าจะไปเรียนต่อก็ต้องเป็นอาจารย์ทวีธรรมที่เขียน recommendation ให้เธอเนาะแล้วก็ความเป็นศิษย์เป็นอาจารย์เนี่ยอยู่ตลอดไปแล้วเวลาคุยเนี่ยเราก็เห็นเลยว่าแบบเขาสนิทกันนะแล้วอาจารย์เองก็แบบขายของเก่งเหมือนกับเฌอปรางเลยนะตลกมากคือเราบอกว่าเนี่ยมีหนังสือเรื่อง soft power อาจารย์เขาบอกว่าผมยังไม่ได้ดูเลยรู้ว่าเขาออกหนังสือแต่ยังไม่เห็นก็ให้อาจารย์มาจับๆหน่อยแล้วอาจารย์ก็บอกว่า คือแบบเร็วมากอาจารย์ก็หันไปทางเฌอปรางว่าแบบเฮ้ยจริงๆแบบอยากให้ที่มหาวิทยาลัยมหิดลมีหนังสือเล่มนี้อะไรเงี้ยก็คือคุยกันแบบรวดเร็วนะคะสรุปก็คือเหมือนกับเชอก็บอกว่าเอ๊ะถ้าเกิดว่าที่บ้านมีเธอก็จะเอามาให้นะเป็นในห้องสมุดนะของมหาวิทยาลัยฟังแล้วก็แบบน่าสนใจดีนะและอาจารย์ก็จะเล่าถึงกระบวนการต่างๆว่าเนี่ยเดี๋ยวเสร็จงานจากเราเนี่ยอีกวันนึง 6 โมงเช้าก็ต้องพานักศึกษาไปทำอะไรสักอย่างไม่รู้ตั้งแต่เช้านะก็เป็นเหตุการณ์ที่คุยแต่เรื่องงานจริงๆนะพูดตามตรงแล้วเราก็สังเกตในมุมส่วนตัวแล้วกันอย่างเชอเนี่ยเขาจะเป็นคนที่ละเอียดเหมือนกันนะเราเห็นตอนที่แบบเหมือนเราทีมงานเอาอาหารมาให้น้องทานนะคะแล้วก็ปรากฏว่าน้องเองเนี่ยพอทานเสร็จเนี่ยเช็ดขอบจานด้วยเช็ดเหมือนกับจานให้ดูสะอาดแล้วก็ไม่เลอะเทอะแล้วก็เอาไปเก็บเองแล้วก็บอกโอ๊ยไม่เป็นไรเดี๋ยวให้นักศึกษาช่วยเก็บอะไรเงี้ยเชอบอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวทำเองนะคะแล้วก็เหมือนกับเธอดูน่าจะเป็นคนที่รักแม่มากๆนะเวลาทานอาหารเวลาอะไรเนี่ยก็จะพูดถึงคิดถึงแม่นะมีการซื้ออาหารกลับไปฝากคุณแม่อย่างเงี้ยซึ่งเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยน่าสนใจนะคือหมายความว่าเราเองเนี่ยเราอาจจะไม่ได้คิดถึงคนที่บ้านมากนะอายุไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่เนี่ยเรามักจะคิดถึงแบบ self-center คือโฟกัสที่ตัวเองแต่เชอเนี่ยแบบคิดถึงครอบครัวของเธอคือถ้าเราถามอะไรไปเนี่ยเราชอบแววตาของน้องมากเป็นแววตาที่สู้คนแล้วแบบไม่กลัวอะไรเลยนะคือเหมือนกับเป็นคนที่รับฟังชอบในการที่จะดีเบตในการออกความเห็นแล้วก็เป็นคนที่เหมือนกับคือสายตาเขาคือสายตาของคนที่สู้อ่ะเราไม่รู้จะอธิบายคือเหมือนกับไม่ใช่สู้ชีวิตนะแต่เป็นสายตาที่สู้แล้วก็เหมือนกับเอาเรื่องอ่ะประมาณนี้นะคะเอาเรื่องนี่ไม่ใช่แบบหาเรื่องชาวบ้านแต่ว่าเขาจะเป็นคนที่ไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆนี่เริ่มไปแบบเชิงโหราศาสตร์ฮวงจุ้ยไม่ใช่งั้นแต่เป็นตาที่เวลาพูดอ่ะบางคนจะสบตาแล้วสมาธิวอกแวกใช่ไหมแต่เขาไม่ใช่คนอย่างนั้นเราเองเขินสำหรับทั้งกรณีอาจารย์เชออาจารย์แล้วก็เฌอปรางว่าในช่วงที่คุยอ่ะโทรศัพท์เข้าเราตลอดเวลาซึ่งแบบโทษนะเดียนรู้สึกเบื่อมากนะคะพอคุยไปปุ๊บโทรศัพท์เข้าเราก็เหมือนต้องรับสายแต่ความตั้งใจสายตาทั้งที่ทั้งคู่ส่งมาหาเราและเรื่องที่เขาตั้งใจจะเล่าเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกเลยว่าหลังๆมานะคะมีโทรศัพท์เข้ามามันเกือบ10สายในระหว่างนั้นน่ะเพราะส่วนตัวเป็นคนงานยุ่งเนาะเราแบบพอรับไปสักครึ่งนึงอ่ะอีกสัก 5-6 สายเราเลิกรับเลยอ่ะเพราะรู้สึกว่าเป็นการกระทำที่ไม่น่ารักถ้ารับสายระหว่างที่เขาตั้งใจคุยเพราะทั้งคู่เวลาคุยเขาตั้งใจคุยและตั้งใจจะให้เราฟังจริงๆนะประมาณนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวของสองท่านนะที่รู้สึกว่าเราได้อะไรเยอะมากจากทั้งสองท่านนะมันมีทั้งเรื่องความเป็น minimalist โหถ้าเป็น minimalist ต้องถามอาจารย์เฌอปรางเลยแล้วก็อย่างเชอเองเราก็เซอร์ไพรส์นะเพราะว่าเรารู้ว่างานในวงการอย่างเงี้ยมันน่าจะเหมือนกับได้สิ่งตอบแทนทั้งตัวเงินและอื่นๆเนี่ยที่ดีนะแต่ว่าเชอเองก็เรียนรู้ที่จะเธอก็บอกแหละว่าเธอแบบมีเป้าหมายชัดเจนอะมันไม่ใช่เป้าหมายเพื่อแบบซื้ออะไรที่มันแบบโอ้โห แพงหรืออะไรแบบนี้นะเธอก็เล่าว่าเธอต้องฝึกอะไรบ้างเธอต้องหัดอะไรเธอต้องหัดแต่งหน้าหัดแต่งตัวนะคะเธออยากที่จะช่วยคุณแม่มันเท่านั้นเองทุกท่านชีวิตมันคือเท่านั้นเองแล้วจริงๆความอยากของเธอหลังจากนี้ถ้าพ้นที่เซ็นสัญญาไป6ปีเนาะเราเข้าใจว่าเช่นนั้นเธอก็แค่อยากที่จะไปเที่ยวรอบโลกนะและการศึกษาก็อาจจะถูกพุทอินไปอยู่ในนั้นก็คือเรียนต่อด้วยคือไปเรียนต่อต่างประเทศแล้วก็มีโอกาสในการเที่ยวรอบโลกเพราะเธอก็มีแรงบันดาลใจเป็นหนึ่งในอาจารย์ของเธอซึ่งเธอบอกว่าคนที่ไปต่างประเทศแบบไปหลายๆจุดเนาะดูเขามีความรู้เยอะมากเลยแล้วก็คงมาเล่าอะไรให้เธอฟังเยอะแล้วเธอก็คงอยากที่จะผ่านประสบการณ์เหล่านั้นบ้างนะคะทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็ถือว่าเป็นการเมาส์แล้วกันให้ทุกท่านฟังว่าเอ้ยเหมือนกับเจอคนแล้วเราก็รู้สึกประทับใจนะในชีวิตของคนหลายคนนะคะแล้วก็ใครมีอะไรอยากจะแชร์ก็มาเล่าให้เราฟังบ้างแล้วใครมีเรื่องราวของใครที่น่าสนใจอันนี้พูดเริ่มวนแล้วนะมาให้เราฟังด้วยนะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณมากที่อยู่กันจนจบรายการนะคะและเราจะกลับมาพบกันใหม่กับรายการ The Minimalist Diary สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ